บ้านหรูบีมกวีเผยเรื่องจริงชีวิตคู่หลังมีแฝดคู่ที่ 2 เข้าบ้านสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวีและภรรยาคนสวยอย่างออยอติพรที่มักจะมีโมเมนต์สุดอบอุ่นมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมและยิ่งปัจจุบันได้ขึ้นแท่นเป็นครอบครัวที่มีเหล่าบรรดาพี่ป้าน้าอาชื่นชอบกันเป็นอย่างมากหลังมีบุตรแฝดน้องพีน้องทีที่ต้องบอกเลยว่าทั้งฉลาดและน่าเอ็นดูมากๆล่าสุดต้องบอกเลยว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วแม่ออยคลอดบุตรสาวฝาแฝดแล้วโดยทางด้านพ่อบีมแม่ออยเผยภาพแรกที่ได้เจอกับบุตรสาวโดยสาวน้อยฝาแฝดมีชื่อว่าน้องไอวา น้องอัญญานั่นเองจ้าและต้องบอกเลยว่าน้องไอวา น้องอัญญาเพิ่งคลอดมาได้ไม่นานแต่ก็มีแฟนคลับเยอะมากยอด IG ของแฝดสาวน้อยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและทางด้านพ่อบีแม่อ้อยเผยชื่อจริงแฝดสาวน้อยน้องไอวา น้องอัญญาแล้วโดยน้องไอวา ไอวาริน ตันจารารักษ์น้ำหนัก 2.545 กิโลกรัมสูง 47 เซนติเมตรและน้องอัญญา อัญญาริน ตันจารารักษ์น้ำหนัก 2.640 กิโลกรัมสูง 48.5 เซนติเมตรเรียกได้ว่าตอนนี้ใครๆก็หลงรักสองสาวน้อยกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วจ้าไม่นานมานี้พ่อบีแม่อ้อยยังได้สร้างอินสตาแกรมของบุตรสาวฝาแฝดน้องไอวา น้องอัญญาให้พี่ป้านาอาได้ตาม follow กันอีกด้วยพร้อมทั้งยังเผยชื่อวันเดือนปีเกิดของบุตรสาวอีกด้วยนอกจากนี้พ่อบีแม่อ้อยยังได้เผยความน่ารักของพี่น้องพี่ทีพี่พีและน้องสาวฝาแฝดน้องไอวา น้องอัญญาที่ทั้งกอดทั้งหอมน้องสาวแบบเห่อสุดๆไปเลยนอกจากนี้ยังเห็นเลยว่าน้องคนไหนหน้าคล้ายพี่ๆขวัญใจชาวเน็ตของบ้างหากย้อนกลับไปสำหรับบุตรแฝดตอนนี้กำลังน่ารักกำลังอยากรู้อยากเห็นอยากลองเริ่มสนเริ่มจะเดินไปเดินมาอยากจะเล่นโน่นเล่นนี่เราก็ต้องดูแลใกล้ชิดหน่อยเรื่องระวังก็คงต้องตามให้อยู่ในหูในตาของเราบุตรสองคนนิสัยต่างกันพี่ดีเขาจะเป็นคนร่าเริงเรียกว่าน่ารักแล้วกันส่วนน้องพี่เขาจะนิ่งๆหน่อยเหมือนใช้ความคิดเขาจะนิ่งๆสายขรึมละมุนละมุนหน่อยก็ต่างกันส่วนเรื่องที่มีชาวเน็ตเปรียบเทียบคือปกติผมจะถ่ายคลิปบุตรลงใน Facebook ใน IG บ้างบางทีเราถ่ายบุตรคนหนึ่งอีกคนเขาหลับอยู่คนหนึ่งเขางอแงอยู่อีกคนกำลังทำกิจกรรมที่ดูน่ารักซึ่งเราอยากจะแชร์อยากจะเก็บไว้เป็นเหมือนบันทึกของเราของคุณพ่อคุณแม่ของบุตรเองด้วยมันยากที่จะ balance ให้บุตรสองคนเท่ากันคือเราอยู่กับบุตรเขาน่ารักเราก็อยากจะแชร์ความน่ารักให้ทุกคนได้เห็นพอมีคนเข้ามาเปรียบเทียบมันอาจจะทำให้ผิดวัตถุประสงค์ของเราไปหน่อยเราไม่อยากให้เขาเปรียบเทียบบุตรสองคนบอกคนนี้ขี้งอแงนะคนนี้เก่งกว่าคนนี้ดีกว่าคนนั้นปัญหาก็คือเป็นการเปรียบเทียบอย่างหนึ่งบางทีมันอาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้กับเขาได้ สมมุติเขาโตขึ้นมามาอ่านข้อความในอดีต เขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมมีเขาน้อยกว่า ก็ต้องพูดกับบุตรแบบนี้เผื่อบุตรเปิดคลิปมาดู จริงๆพ่อกับแม่อยากบอกว่าเรารักบุตรเท่ากัน ไม่มีทางที่เราจะเปรียบเทียบบุตรสองคนได้ และผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่มีบุตรหลายๆคนก็ต้องรู้สึกแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ว่ามันยากมากจริงๆที่เราจะแชร์ประสบการณ์กับบุตรทุกๆคนให้มันเท่าๆกันในสื่อโซเชียลมีเดียมันยากมากที่จะ balance ให้เท่าเทียมกัน เพราะว่าบางทีมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ เราอยากจะมีแต่ภาพดีๆของบุตรเราทั้งสองคน เราคงจะไม่สามารถห้ามความคิดทุกคนได้ อยากบอกตรงนี้ว่าเรารักเท่ากัน แต่ว่าเราขอความร่วมมือแล้วกันว่าอย่าเขียนอะไรแบบนั้นลงไป เวลาคุณคอมเมนต์พยายามคิดก่อนที่จะคอมเมนต์หน่อยนึง ช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยระวังตรงนี้ให้ด้วย แค่นี้แหละที่อยากจะอธิบาย คือเราก็ไม่รู้หรอก ผมเชื่อว่าผมกับคุณออยจะพยายามเลี้ยงให้เขาไม่คิดอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เราอยู่กับเขาเราให้เวลาให้ความรักเท่าๆกันอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบางทีการมาอ่านทีหลังในอนาคต มันก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดขึ้นมาได้